รุ่นเอกลาภเงินล้านเนื้อนวะครับเนื้อนวะสร้างสี่หมื่นไอ้สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ถ้าเนื้ออ่า ถ้าเนื้อนวะของรุ่นสุขใจก็สร้างเยอะครับนะฮะหลักหมื่นองค์เหมือนกันครับ นะแต่ว่าถ้าเทียบกับเนื้อทองแดงกับเนื้อทองแดงของรุ่นสุขใจกับรุ่นเอกลาภเงินล้านเนี่ยครับ ก็สร้างต่างกันครับเอกลาภเงินล้านสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์รุ่นสุขใจ แปดหมื่นสี่พัน องค์ แต่รุ่นที่มีชื่อมีเสียงที่คนพูดถึงก็คือรุ่นสุขใจนะครับเพราะว่ามีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือกันเยอะนะครับมีราคามีการขยับเขยื้อนกันนะแยกบล็อกออกไปอีกหลายบล็อกแต่รุ่นเอกลาภเงินล้านยังไม่มีการแยกบล็อกนะครับยังไม่มีการแยกบล็อกครับมีแค่แยกแท้แท้และก็เก๊แค่นั้นครับ <laughs> นะเอาอยู่ที่ท่านละกันครับท่านเป็นผู้ตัดสินใจเองว่าชอบรุ่นไหนถ้าเป็นเนื้อนวะนี่ก็ต้องบอกหายากขึ้นไปอีกครับรุ่นเอกลาภเงินล้านปีสามเจ็ดนะครับ นะฮะ นะฮะอย่างรุ่นสุขใจเนื้อนวะนะครับนี่ครับรุ่นสุขใจเนื้อนวะครับตอนนี้ก็มีสวยๆเลยนี่ครับ ผิวลุ้งๆจมูกโด่งๆนิ้วครบครบครับ นะที่สำคัญครับพี่ๆอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ นะฮะพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปพระเครื่องพญาเต่าเรือนที่ผมนะฮะจะมาไลฟ์ให้ชมทุกวันนะครับนะช่วงนี้ยังไม่มีการไลฟ์สดนะครับยังไม่มีเวลาได้ได้ไลฟ์สดเลยครับพี่ๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลานะ สะดวกวันไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งไปอีกทีนะครับไลฟ์สดได้นะครับพี่ๆต้องกดติดตามกันไว้นะครับ นะครับเดี๋ยวพลาดครับนะฮะ มีแบ่งตับกันแน่นอนนะนี่ครับรุ่นสุขใจเนื้อนวะปีสามเจ็ดแล้วก็นี่รุ่นสุขใจเนื้อนวะเช่นเดียวกันครับปีสามเจ็ดแต่เป็นการตอกโค้ดของโค้ดทองแดงครับนะฮะ เนื้อเป็นเนื้อนวะแต่ตอกโค้ดทองแดงครับชัดเจนครับพระแท้ดูง่ายครับนี่ครับ นี่ครับดูสิครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยครับจมูกเป็นสันเลยครับ นะฮะ รุ่นสุขใจครับ เห็นไหมครับสวยมากครับธรรมชาติดีจังเลย นะครับ นะแท้ชัดเจนครับการันตีพระแท้ให้ตลอดชีพครับอ่ะต่อไปก็เป็นเนื้อทองแดงนะฮะรุ่นสุขใจเนื้อทองแดงดูสิครับ จมูกโด่งนิ้วครบผิวแดงแป๊ดเลยครับทุกท่าน นะฮะดูสิครับมา อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะมาต่อไปมาชมรุ่นอื่นต่อเลยครับ นะฮะมาชมอ่าเอกลาภเงินล้านยังเหลืออีกหนึ่งองค์หูองค์นี้เดิมๆผมแทบจะไม่อยากจับเลยครับลมดำเดิมๆเต็มๆครับทุกท่าน เห็นไหมฮะลมดำเติมเดิมๆเต็มๆครับตอกโค้ดคมๆจมูกโด่งๆครับ นิ้วเรียงครบสวยครับเอกลาภเงินล้านเนื้อทองแดงลมดำปีสามเจ็ดดูสิครับ กริปจริงๆครับดูครับลมดำเดิมๆเลยครับ นะชื่อดีเป็นมงคลแล้วก็สร้างน้อยหายากครับนะบางท่านบอกหายากแล้วทำไมเองหามาเยอะจังก็ผมชอบผมก็พอเจอ สวยๆก็อยากจะเช่าเช่าไว้ครับอยากจะเช่าไว้ครับนะแต่บางท่านชอบบางท่านไม่ชอบก็เราก็ไปบังคับกันไม่ได้นะนะอยู่ที่บางคนชอบรุ่นนู้นบางคนชอบรุ่นนี้ครับแต่พุทธคุณนะฮะ เชื่อผมเถอะครับ ถ้าเราไม่ฝักใฝ่เรื่องราคานะครับพุทธคุณนะครับเทียบเท่ากันเกือบทุกรุ่นครับไม่ว่าจะโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีครับนะองค์นี้คือรุ่นพุทธซ้อนครับมีพระพุทธซ้อนอยู่ด้านหลังพระสังกัจจายนะครับนะฮะพญาเต่าเรือนนำไปพระค้าขายมีกำไรเห็นไหมครับพญาเต่าเรือนคาบกำไรเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหม ฮะพุทธซ้อนพระพุทธคอยปกปักรักษาพระสังกัจจายเป็นตัวแทนของความสุขและความอุดมสมบูรณ์นะครับพญาเต่าเรือนนำไปพาค้าขายมีกำไรครับเหมาะแก่ทุกสาขางานอาชีพครับองค์นี้คือเนื้อนวะโลหะครับเข้มๆเลยครับทุกท่านตอกโค้ดคมๆครับหลวงปู่หลิวสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับรุ่นพุทธซ้อนนะสวยมากครับ นะฮะพุทธซ้อนนะครับไม่ใช่ว่าชื่อไม่ดีนะครับพุทธซ้อนก็คือพระพุทธซ้อนอยู่ด้านหลังพระสังกัจจายครับ นะ อ่ารุ่นพุทธซ้อนอีกอีกองค์ครับองค์นี้คือพุทธซ้อนเนื้อทองฝาบาทครับ นะฮะอลามเลยครับยังกับเนื้อทองคำ <laughs> นะฮะจมูกโด่งๆครับทั้งพระพุทธทั้งพระสังกัจจายต่อโค้ดนิยมครับรุ่นนี้ถ้าต่อโค้ดนะนิยมทุกรุ่นอันทุกองค์ครับยกเว้นที่ไม่ต่อโค้ดไม่ต่อโค้ดมีไหมมีทุกเนื้อครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองฝาบาทเนื้อทองแดงลมเนื้อ นวะหรือเนื้อเงินหรือเนื้ออ่าเขาเรียกว่าเนื้ออลูมิเนียมนะครับ เนื้อทองคำนะครับนะฮะถ้าต่อโค้ดนิยมหมดครับนะนิยมลงน้อยลงมาหน่อยก็คือแบบไม่ต่อโค้ดนะราราคาต่างกันเยอะครับ ถ้าไม่ต่อโค้ดก็มีครับมีเหมือนกันแต่ผมจะไม่ค่อยได้เช่ามานะแบบที่ไม่ต่อโค้ดครับเพราะว่า คนก็จะชอบแบบต่อโค้ดมากกว่าเนาะอย่างว่าแหละครับ นะชัดเจนมากกว่านะสวยๆครับรุ่นพุทธซ้อนปีสามห้า ต่อไป นี่ครับรุ่นนี้ครับ รุ่นเสาห้าฮะอธิการบดีเมตตามหาลาภปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาสีแดงขาวน้ำเงินครับ นะฮะดูครับกระไหลทองเต็มๆครับ เต็มๆครับ เหรียญสวยๆครับทุกท่าน นะครับหลวงปู่หลิวสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ นะชื่อในโบชัวนะรายการพระเครื่องรุ่นนี้ก็คือชื่อว่าพญาเต่าเรือน มหาเศรษฐีรุ่นเสาห้า อธิการบดีเมตตามหาลาภปี สี่สิบ ครับนะแท้และทันหลวงปู่หลิวปลุกเสกครับบูชาแล้วสบายอกสบายใจครับรุ่นนี้ชื่อดีเป็นมงคลครับนะพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีนะได้ทั้งเมตตามหาลาภครับนะครับ โอเคในรุ่นเดียวกันนี้ก็ได้จัดสร้างรุ่นนี้ด้วยครับพญาเต่าเรือนมหาเศรษฐีรุ่นพิเศษนะครับรุ่นพิเศษเมตตามหาลาภปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เช่นเดียวกันครับนะฮะดูบล็อกต่างๆจะใกล้เคียงกันหมดเลยครับต่างกันที่ตัวหนังสือต่างกันที่หางครับถ้าเป็นรุ่นเสาห้าจะหางตรงเห็นไหมครับหางตรงนี่ครับหางตรงแต่รุ่นพิเศษเมตตามหาลาภจะหางงอครับรวมถึงรุ่นปลดหนี้ปี สี่สิบ ก็จะหางงอเช่นเดียวกันครับ นะฮะ ปลุกเสกในพิธีเดียวกันครับพญาเต่าเรือนมหาเศรษฐีนะครับรุ่นพิเศษเมตตามหาลาภปี สี่สิบ ครับสวยๆเลยครับกระไหลทองเต็มๆครับ ลงยางงามๆครับนะ รีบทักทายนะครับนะก่อนจะหมดครับ อ่าและอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้ครับสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ พญาเต่าเรือนพระศิวลีมหาลาภครับเป็นมงคลมากชื่อรุ่นนี้ครับพระศิวลีมหาลาภเป็นพระเกี่ยวกับการเดินทางการค้าการขายนะครับนะการ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนำพาไปค้าขายมีโชคลาภครับเหมาะแก่ทุกสาขางานอาชีพครับ นะฮะ หลวงปู่หลิวสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดองค์นี้เป็นผิวนะเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะฮะหรือถ้าเป็นผิวโบราณเขาจะเรียกว่าผิวน้ำมันก๊าซครับจะขึ้นลุ้งๆครับนะด้านหน้าด้านหลังสวยมาก นะพญาเต่าเรือนพระศิวลีมหาลาภครับนะได้มหาลาภไป ไปนะฮะโชคนำพาค้าขายมีโชคลาภดีแท้นะฮะปีสามเจ็ด นะฮะรับประกันพระแท้และทันหลวงปู่หลิวนะครับต่อไป นี่รุ่นนี้มีกระแสกันเยอะเหลือเกินนะใครๆก็อยากเก็บใครๆก็อยากบูชาครับ พญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณครับทุกท่าน พญาเต่าเรือนหูดูจมูกสิครับเป็นสันเลยพี่ๆโด่งทั้งพระสังกัจจายโด่งทั้งหลวงปู่หลิวครับ นะฮะ นะฮะรุ่นรวมพุทธคุณฮะรวมพุทธคุณนะหลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณร่วมกันปลุกเสกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเนื้อนวะโลหะจะตอกสี่โค้ดครับหนึ่ง สอง สาม สี่โค้ดที่ใช้แยกนะครับแยกว่าเรียกว่ารุ่นรวมพุทธคุณโค้ดอะไรก็คือโค้ดเฮงโค้ดเงินโค้ดทองจะตอกมุมบนขวามือครับจะมีตอกด้วยกันสามโค้ดคือเฮงเงินทองแต่องค์นี้ตอกโค้ดเฮงไว้ครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีของเก๊ของเลียนแบบเยอะและเหมือนมากนะครับทุกท่านนะเช่าหาบูชาระวังครับนะของแท้โค้ดจะใหญ่นะครับใหญ่หน่อยนะครับเนื้อยันใต้โค้ดแต่ละโค้ดยันนะครับยันใต้โค้ดแต่ละโค้ดนะครับจะไม่มีเนื้อปูดปิ้นนะครับไม่มีเนื้อปูดปิ้นหัวพญาเต่าเรือนตาพญาเต่าเรือนต้องตึงยันตัวนะปลายยันตัวนะต้องอวบนูนสวยแบบนี้ครับ นะแต่ถ้าเป็นของเก๊ปลายยันตรงเนี้ยตรงที่ขยักลงมาด้านล่างเนี้ยแล้วขีดขึ้นไปเนี่ยจะเรียวเล็กเลยนะครับ นะหัวหยดเม็ดเงินนะฮะ นะครับสวยมากครับปีสามแปดเนื้อนวโลหะดูสิครับ งามจริงๆนะ ต่อไปในปีสามเจ็ดนะครับก็ได้สร้างนี่ครับพญาเต่าเรือนนะครับเน้นหลักเลยครับรุ่นนี้หลวงปู่หลิวท่านเน้นเลยครับ ค้าขายดี ค้าขายดีเห็นไหมครับนี่คือพญาเต่าเรือนอนุสรณ์แปดสิบเก้าปี ค้าขายดีหรือที่เรียกกันในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่หลิวว่าพญาเต่าบินค้าขายดีครับนะสร้างด้วยกันเนื้อเดียวแต่สองแบบครับเนื้อทองแดงผิวไฟและเนื้อทองแดงรมดำครับ นะเนื้อทองแดงผิวไฟคือแบบนี้ครับขวามือเนี่ยสวยๆแดงๆแบบนี้และเนื้อทองแดงรมดำจะเข้มๆลุ้งๆแบบนี้นะครับแต่มีด้านๆก็มีผิวด้านๆก็มี นะครับแล้วแต่ครับแต่ละองค์รมดำไม่เท่ากันครับนี่ครับองค์ไหนถ้านิยมจะต้องต่อโค้ด run number ครับนะนิยมจะต่อโค้ด run number ครับ นี่ครับต่อโค้ด run number เช่นเดียวกันครับนะฮะมีไหมแบบที่ไม่ต่อโค้ดมีครับ แต่ความนิยมก็จะน้อยลงไปครับน้อยลงไปเยอะไหมเยอะมากครับเยอะมากครับเป็นพญาเต่าเรือนพิมพ์ใหญ่นะครับสร้างในปีสามเจ็ดใครอยากค้าขายดีนะครับจัดไปจ้ะปีสามเจ็ด นะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี่ได้สร้างรุ่นนี้ขึ้นมาครับพญาเต่าเรือนนะฮะรุ่นพอกเงินพอกทองนะหรือคอพอกนะครับนะฮะเป็นแกะบล็อกนะครับ แกะบล็อกใหม่ของนะครับพญาเต่าเรือนรุ่นแรกปีหนึ่งเจ็ดครับ นะฮะรุ่นแรกปีหนึ่งเจ็ดมาพัฒนาเป็นนะครับบล็อกวัดละหนามแย้นะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับนะสร้างพญาเต่าเรือนรุ่นคอพอกพอกเงินพอกทองนะฮะจะมีเนื้อเกินนะครับทับที่ยันใต้คอพญาเต่าเรือนด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่าคอพอกพอกเงินพอกทองดูสิครับ ผิวลุ้งสวยๆเลยครับเนื้อทองแดง ผิวน้ำมันก๊าซนะสวยมากปีสามหกครับชื่อดีเป็นมงคลครับพอกเงินพอกทองครับ นะฮะปีสามหกนะ ต่อไป ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับหลวงปู่หลิวท่านได้สร้างรุ่นนี้ครับ นะฮะพญาเต่าเรือน รุ่นนะครับ สะดุ้งกลับแช่น้ำมนต์นะครับพิมพ์สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีครับนะสังคติจะพาดจากหัวไหล่ขวาของท่านนะของพระสังกัจจายนะฮะหัวไหล่ขวาลงมาด้านซ้ายเห็นไหมจะแตกต่างกันครับผิวจะแตกต่างกันแต่เป็นเนื้อเดียวกันครับคือเนื้อทองฝาบาท นะฮะเป็นพญาเต่าเรือนปั๊มนะครับบล็อกแตกเนื้อเกินจะมีเนื้อเกินนะครับนิยมครับ เนื้อเกินนิยมทั้งคู่นะจมูกโด่งนิ้วครบครับ ดูใกล้ๆครับ จมูกโด่งนิ้วครบต่อโค้ดนี่ครับนี่ครับคมๆนะครับ นะฮะต่อโค้ดคมๆนะครับนี่ครับทั้งคู่ครับผิวที่แตกต่างกันนี่เกิดจากการแช่น้ำมนต์ครับแต่ละองค์แช่น้ำมนต์นะครับ นะฮะตื้นลึกไม่เท่ากันนะเพราะท่านปลุกเสกพญาเต่าเรือนรุ่นนี้ในโอ่งมังกรครับและก็แช่น้ำมนต์ปลุกเสกยาวนานกว่าหนึ่งปีครับจะจัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับ แช่น้ำมนต์สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีนะกับดวงร้ายให้เป็นดวงดีกับดวงตกให้เป็นดวงขึ้นครับนะครับ นะฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่ครับนี่ครับเนื้อเนื้อจริงครับจะเป็นเนื้อทองฝาบาทเห็นไหมครับคราบน้ำมนต์นะแสดงว่าองค์เนี้ย วางพาดนะครับวางพาดกับขาด้านอื่นเป็นอย่างเงี้ยน่าจะเป็นวางอย่างเงี้ยครับคราบน้ำมนต์ก็เลยเกาะนะฮะเกาะข้างๆเห็นไหมครับก็ยังมีตรงเนี้ยก็จะเห็นเนื้อหน่อยๆเห็นไหมครับนี่ครับ นะสวยมากนะครับทุกท่าน นะพิมพ์สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีด้วยครับ นะกับ กับสิ่งชั่วร้ายให้เป็นสิ่งที่ดีครับ นะปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะต่อไป ในปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสอง ครับท่านได้สร้างนี่ครับพญาเต่าเรือนนะครับจัมโบ้นะครับจัมรุ่นเงินล้านจัมโบ้ครับจัมโบ้ โบ้แค่ไหน <laughs> โบ้แค่ไหนดูความสูงความกว้างครับความสูงเนี่ยห้าเซนนะครับเห็นไหมครับ ความสูงของพญาเต่าเรือนนี่ห้าเซนนะครับความกว้างนี่สามเซนกว่านะครับเห็นไหมครับ เนี่ยฮะความกว้างนี่สามเซนกว่านะครับเห็นไหมฮะนี่คือพญาเต่าเรือนจัมโบ้นะครับรุ่นเงินล้านครับชื่อดีเป็นมงคลครับ นะฮะ รุ่นจัมโบ้เงินล้านนะครับ ห่วงตันบล็อกห่วงตันนิยมครับและก็ต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดนะฮะคมชัดลึกนะครับจมูกโด่งนิ้วครบนะครับ กระไหล่สามกษัตริย์นี่ยิ่งหายากไปใหญ่ครับแจกกรรมการครับกระไหล่สามกษัตริย์ครับเงิน กระไหล่เงินกระไหล่ทองกระไหล่นาคครับแจกกรรมการครับ นะครับ รุ่นเงินล้านครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับเงินล้านนะครับสวยมากครับ สวยมากจริงๆครับ จัมโบ้ครับใครชอบพญาเต่าเรือนจัมโบ้นะครับจัดไปนะครับ นะต่อไป ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับท่านได้สร้างรุ่นนี้ครับพญาเต่าเรือนรุ่นสร้างโบสถ์นะฮะเสาห้านะครับมหาเศรษฐีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับต่อโค้ดกอแจกกรรมการครับสร้างไว้เพียง สองพัน องค์ครับ สองพัน องค์เท่านั้นเป็นพิมพ์ใหญ่ครับเป็นพญาเต่าเรือนบล็อกเดียวกันกับรุ่นปลดหนี้ปีสามหกครับเอามาแก้บล็อกพัฒนาบล็อกเป็นรุ่นสร้างโบสถ์ปีสี่สามครับ ฮะดูครับใบหน้าจมูกโด่ง นิ้วสวยครับต่อโค้ดนิยมครับหลังยันขุดนี่ครับหลังยันขุดนี่ครับแจกกรรมการครับ ผิวเดิมสวยๆเลยครับสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามหายากสร้างน้อยมากๆครับ รุ่นเสาห้าสร้างโบสถ์มหาเศรษฐีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะต่อโค้ดกอไก่แจกกรรมการครับหนึ่งใน สองพัน องค์ครับ นะนิยมทุกรุ่นครับนะต่อไป มา ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับท่านได้สร้างพญาเต่าหล่อโบราณรุ่นนี้ครับเขาเรียกว่ารุ่นไตรมาสครับ พญาเต่าหล่อโบราณรุ่นไตรมาสนะครับ บูรณะพระราชวังสนามจันทร์นะครับเนื้อทองฝาบาทเกล็ดระฆังจมูกโด่ง นิ้วครบสวยครับ นะฮะ หล่อโบราณรุ่นไตรมาสนี่ปลุกเสกยาวนานกว่าสามเดือนครับนะตอกโค้ดด้านหลังคมๆครับด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคนะจะมีแสงระยิบระยับครับเขาเรียกว่าเนื้อทองฝาบาทเกตระฆังครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปดจ้ะ นะฮะ นะรับประกันพระแท้และทันหลวงปู่หลิวครับนะมีหลายรุ่นนะครับให้ท่านได้เช่าบูชาได้ได้เลือกสรรนะฮะแล้วแต่ว่าท่านชอบแบบไหนนะครับถ้าชอบแบบมีมูลค่ามีมีมูลค่าเพิ่มนะครับมีค่านิยมก็จะต้องมีมูลค่าเอ่อมีราคาสูงเป็นธรรมดาครับแต่ถ้าเช่าเอาพุทธคุณ บอกเลยว่ารุ่นไหนก็ได้ครับ นะครับไม่ว่าจะหลักร้อยหรือหลักล้านพุทธคุณเท่ากันจ้ะนะครับ นะฮะ นี่ครับรุ่นนี้คือรุ่นพญาเต่าเรือนรุ่นเฮงแสนเฮงต่อโค้ดเลขเก้าเก้าหน้าครับ เฮงแสนเฮงพิมพ์เจ้าทรัพย์นะครับนิ้วครบจมูกโด่งครับแดงแดงจ้ะแดงแดงผิวเดิมๆจ้ะนะครับนี่ครับเฮงแสนเฮงนะครับหลวงปู่หลิวสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พิมพ์เจ้าทรัพย์ต่อโค้ดเก้าหน้าครับ นะสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ อ่าในถาดเรียบร้อยครับนะชอบรุ่นไหนก็เลือกสรรกันดูแล้วก็จะมาแกะกล่องพัสดุนะครับ นะฮะแกะกล่องพัสดุนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แกะเลยนะส่งมาจากทางบ้านไม่รู้เป็นรุ่นอะไรบ้างนะ ใช้บริการของเคอรี่ครับ ส่งมาถึงผม เมื่อวานตอนเย็น เคอรี่เคอรี่ อ่าห่อดีแพ็คดีครับ เต็มกล่องเลย นะฮะแพ็คดีมากครับพี่นะขอบพระคุณนะฮะเจ้าของพระที่ส่งมาด้วยอ๋อหนึ่งโอ้ สวยมากๆครับองค์ที่หนึ่ง จี๊ดจ๊าดมะพร้าวแก้วเลยนะนะครับ องค์ที่สองพี่จ๋า ของดิบของดีของหายากครับนะรุ่นนี้องค์ที่สามครับ อ้าวชมเลยครับทีละองค์ นี่ครับองค์แรก พี่ๆ นี่ครับ พญาเต่าเรือนหล่อโบราณนะครับ รุ่นไตรมาสครับบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ครับ นะกะไหล่ทองลงยาสีสีส้มน้ำเงินครับสวยมากพี่พี่ หลวงปู่หลิวสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับต่อโค้ดคมๆลึกๆครับ นะฮะรุ่นไตรมาสเช่นเดียวกันเนี่ยครับนี่ครับเช่นเดียวกันกับนี่ครับ นะฮะเป็นเนื้อทองฝาบาทครับพี่ๆแล้วก็ลงยาครับกระไหลทองลงยาครับจะหายากกว่า นะครับเนื้อทองฝาบาทเปล่าๆนะแต่ถ้าเปล่าๆก็จะเห็นนะฮะความสวยงามชัดเจนได้เลยทีเดียวแต่กระไหลทองหรือกระไหลเงินลงยาเนี่ยครับก็จะมีลงไปนำไปลงยา นะครับ นะมีนำออกไปลงยานะครับนะฮะแล้วก็ต่อโค้ดโค้ดตัวเดียวกันครับนะฮะต่อโค้ดแล้วเอาไปทำกระไหลทองลงยาครับสวยมากท่านสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับพี่ๆนะฮะรุ่นไตรมาสบูรณะพระราชวังสนามจันทร์นะครับปีสามแปดนะองค์ที่หนึ่ง นะขอบพระคุณมากครับโอ้โหของส่งของสวยของหายากมาเลยนะครับองค์ที่สองครับ นี่ครับองค์ที่สองครับ นะฮะ ลงยาองค์นี้องค์ลงยาสีน้ำเงินแดงครับเมื่อสักครู่นี้ลงยาสีส้ม ออกสีส้มน้ำเงินครับอันนี้น้ำเงินแดงครับนะสวยๆเลยครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้อย่างดีครับ นะฮะต่อโค้ดคมๆลึกๆครับ นะฮะ หลังด้านหลังคือยันมหาลาภมหาโชคครับ นะฮะปีสามแปดนะ ต่อไปองค์ที่สามมาสามองค์นะครับกล่องนี้ ได้รับเรียบร้อยครับ นะฮะ นี่องค์ที่สามครับ สวยมากครับทุกท่าน อันนี้ลงยาสีน้ำเงินแดงครับ นี่ครับต่อโค้ดคมๆลึกๆครับ กระไหลทองลงยานะ สวยมากครับสวยมากๆครับนะรีบรีบจับจองเป็นเจ้าของนะครับเลี่ยมพร้อมบูชาสามองค์เลยนะ ทุกองค์ผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพให้ครับพร้อมกับเลี่ยมพลาสติกเก่าๆนะฮะ นะฮะพลาสติกเก่าๆโบราณโบราณนะฮะความความเนี้ยบจะไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเห็นไหมครับไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่แต่ว่าเป็นพลาสติกที่เลี่ยมมานานแล้วครับนะฮะกรอบลานๆแล้วนะครับ นะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอครับพี่ๆ นะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนะฮะวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ